สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Bearzeed นะครับจานเดียวจานเด็ดวันนี้นำเสนอเมนูจ๊อหมูผัดกะเพราราดข้าวครับอันนี้จ๊อหมู Bearzeed ซื้อมาจากตลาดนะครับเพื่อนๆเมื่อเราได้จ๊อมาแล้วเราก็เอามาหั่นนะครับให้เป็นลูกๆแล้วก็เอามาหั่นอีกครึ่งหนึ่งนะครับเวลาเราเอาไปผัดกะเพราเนี่ยจะทำให้กินได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นกระทะที่ Bearzeed ใช้ทอดไข่ไว้นะทุกคน Bearzeed ก็จะเหลือน้ำมันไว้ขลุกขลิกก่อนนะครับวัตถุดิบของเราก็จะมีพริกกระเทียมตำแล้วก็ใบกะเพราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะ อันนี้เราก็ตักน้ำมันออกไปนะครับ ให้เหลือประมาณขลุกขลิกในกระทะประมาณนี้พอนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมตำลงไปเลยนะครับ วันนี้เราจะตำเป็นหยาบๆไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า Bearzeed มีความรู้สึกว่าพริกในวันนี้มันน่าจะเผ็ดกว่าปกตินะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพริกสายพันธุ์อะไรเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่จ๊อหมูลงไปนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับพริกกระเทียมแบบนี้เลย เราจะทำการคั่วจ๊อหมูไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุกนะครับ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้จ๊อของเราเนี่ยไม่แห้งแข็งกระด้างนะครับ มันจะได้มีความชุ่มฉ่ำของน้ำนะครับ มันจะได้นิ่มๆ เวลาทานแล้วเนี่ยมันจะอร่อยครับ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลย จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส แค่นี้เองครับเพื่อนๆ และเราก็ทำการผัดคลุกเคล้าต่อครับ จะบอกว่าตอนที่ผัดนะครับ กลิ่นค่อนข้างฉุนมากๆ พริกวันนี้น่าจะเผ็ดเป็นพิเศษเลยนะครับ เราก็ทำการใส่ใบกระเพราลงไปเป็นอย่างสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ กลิ่นนี่เตะจมูกจนตามไปหลายรอบเลยครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมข้าวสวยร้อนๆมาได้เลยครับ ตักจ๊อหมูผัดกะเพราของเราราดไปบนข้าวแบบนี้เลย ใช้เวลาผัดไม่นานนะครับเพื่อนๆเราก็ได้กินจ๊อหมูผัดกะเพราราดข้าวอร่อยๆเมนูใหม่เมนูประยุกต์ที่แบบเด็ดมากๆเลยครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ เมนูนี้เด็ดมากๆ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย หรือว่าเพื่อนๆที่เคยทำแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์หัวใจไว้ให้หนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับ รับรองว่ามีเมนูจานเดียวจานเด็ดมานำเสนอเพื่อนๆอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ